เริ่มขยับเริ่มอมยิ้มแล้วแสดงว่าเพลงนี้ได้ผลแหมขอบคุณเพลง เอ บี ซี มากเลยนะ เจ้ย อ่ะห้านาทีสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายจริงๆโอเคไหมนะชาโอเคไหมโอเคไหม
One hour later.
ไม่ไหวแล้วนะต่อห้าต่อสิบสิบสิบห้าห้าสิบจนตอนนี้ชั่วโมงนึงแล้วนะชาต้องไปโรงเรียนแล้ว สิบ
อุ๊ยสนุก
อุ้ยนัชชา
ค่ะ
ทำไมยังไม่นอนนะคะลูก
หนูยังไม่อยากนอนนะคะป้ากวางหนูอยากเล่นของเล่นก่อนนอน
ไม่อยากนอนได้ยังไงเดี๋ยวนี้มันสี่ทุ่มแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนนะชาไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่นอน
เล่นหูนี่ตั้งแต่กลับจากโรงเรียนก็เห็นเล่นนู่นเล่นนี่ยังจะเล่นอีกตอนนี้นี่
ป้า
เราเป็นเด็กนักเรียนต้องนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนเนี่ยสี่ทุ่มแล้วเกินเวลามาเยอะมากเลยนะชาต้องนอนตั้งแต่สองสามทุ่มแล้วว่า ดูสิไม่สนใจอีกนี่
อืม ไม่สนใจ
และอย่างเงี้ยตอนเช้าก็ปลุกไม่ตื่นแล้วก็ไปโรงเรียนสาย ใช่ไหม เออก็ใช่ก็รู้ที่ไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่นอนหนูจะเล่นเกม Pop It Care Bear
โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นสายเนี่ยคอยดูนะ เฮ้ย
Tomorrow.
เดี๋ยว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 นัชชา เฮ้ย ยังไม่ตื่นอีกเหรอนี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วโรงเรียนเข้าแปดโมงแล้วมันจะไปทันได้ยังไงอ่ะตื่นอยู่นี้ นัชชานัชชาตื่นอยู่นี้เลยเนี่ยตอนนอนก็ไม่นอนตอนตื่นก็ไม่ตื่นนี่เมื่อคืนอ่ะสี่ทุ่มก็ไม่ยังไม่ยอมนอนแล้วมันนอนกี่โมงเนี่ยดูป่านนี้นอนขี้เซาขนาดนี้ <sighs> นี่นัชชา ครูเขาโทรมาบอกว่าแล้วนะ ว่าหนูไปโรงเรียนสายทุกวันเลยอ่ะต่อไปนี้เขาจะไม่ให้หนูสายแล้วนะเขาบอกว่าถ้าหนูสายอีกอ่ะจะไม่ต้องมีการหักคะแนนแล้วระเบียบวินัยไม่มีเลยไปสายตลอด นัชชา นัชชา นัชชาตื่นเดี๋ยวนี้โอ้โหดูปิดไว้
อืมหนูไม่ตื่น
นัชชา ตื่นตายแล้วนัชชาทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนัชชานัชชาต้องตื่นแล้วตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นตื่นตื่นอืดโอ้ตื่น โอ้ นัชชา นัชชาต้องตื่นแล้วไงนี่มันสายโด่งแดงแล้วจ้า จะไปโรงเรียนกี่โมงเนี่ย นี่เป็นเด็กอะไรที่มันแบบปลุกยากปลุกเย็นขนาดนี้ตอนพี่พิมพ์ป้าก็ว่าปลุกยากสุดขีดแล้วมาถึงนัชชานี่ยากกว่าอีกโอ้ยตายปวดหัวไม่รู้จะหาวิธีไหนมาแล้วเออ รู้ละ ปรึกษาผู้รู้ดีกว่า ถามอากู มีหลายวิธีเลย เอาวิธีแรกก่อน ใช้เสียงปลุกที่อบอุ่นวิเสียงปลุกที่อบอุ่นเป็นยังไงอะเขาบอกว่าเสียงปลุกที่ดีควรจะไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุกที่กังวานหนวกหู ควรจะเป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่ที่ไปกระซิบข้างหู อย่างแผ่วเบา และเอามือลูบหัวลูบหลังลูบเบาๆ ตัวเล็กจะได้ตื่นมาอย่างมีความสุข ไม่ควรใช้เสียงตะโกนโวยวายตวาด เพราะลูกตกใจกลัว แล้วก็ทำให้เป็นวันที่ไม่ดีของลูกหมดสนุกไปทั้งวันเลย ฮะ นัชชา <coughs> นัชชา เช้าแล้วนี่พระอาทิตย์ขึ้นนกร้องจิบจิบอากาศแจ่มใส ไปโรงเรียนกันไปเล่นกับเพื่อนๆไปเรียนหนังสือนัชชา วันนี้จะต้องเป็นวันที่หนูมีความสุข ก็ต้องลูบหัวด้วยนัชชา ลูบหัวมันจึงหลับหรือเปล่า อ่ะเชื่ออากูหน่อย นัชชาโอ้ไม่ใช่อีกยาวนัชชา นัชชา นัชชาไปโรงเรียนเถอะนะตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้วถ้าไม่ไปจะโดนลงโทษแล้วนะ นัชชา
A few moments later.
เฮ้ย เสียงเพลงชาติ แปดโมงแล้วอะดิเฮ้ยนัชชาเฮ้ยตายแล้วแม่เผลอหลับไปอ่ะโอ้ยกล่อมนัชชาให้ตื่นจนกระทั่งตัวเองหลับไปเลยวิธีนี้มันไม่ได้ผลนี่นัชชาแปดโมงแล้วเฮ้ยทำไงดี วิธีต่อมาคือปลุกลูกด้วยเสียงเพลงเสียงเพลงเหรอ นอกจากเสียงปลุกของพ่อแม่แล้วเนี่ยอาจจะใช้เสียงเพลงที่สนุกสนานที่ลูกชอบเป็นจังหวะสนุกสนุกเพื่อสร้างบรรยากาศแจ่มใสในตอนเช้าลูกตื่นมาจะได้กระปรี้กระเปร่าพร้อมทำกิจกรรมที่โรงเรียน ฮะปลุกด้วยเสียงเพลงนะจ๊ะนะจ๊ะอุ้ยนี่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 เดี๋ยวป้าจะเปิดเพลงให้ฟังเอาแบบว่าตื่นมากระปรี้กระเปร่าเพลงน่ารักแจ่มใสที่หนูชอบเลยนะอ่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know.
เริ่มขยับเริ่มอมยิ้มแล้วแสดงว่าเพลงนี้ได้ผลแหมขอบคุณเพลง เอ บี ซี มากเลยนะ อาจารย์ นัชชาอุ๊ยนี่ขยับตัวยิกยักยิกยักแปลว่ารู้สึกตัวจะตื่นแล้วใช่ไหมแต่ไม่ไม่ยอมตื่นนัชชานัชชา ยังไงดีเนี่ยดังเสียงดีกว่า นัชชา เอ บี ซี มาแล้วนัชชา นัชชา วิ่งหนีไปอีกนัชชาโอ๊ยตื่ นนัชชา A B C D E F G ไง โอ้ยอะไรเนี่ย วิธีต่อไปจะต้องปลุกลูกด้วยแสงธรรมชาติ เด็กจะได้รู้ว่าเนี่ยแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องมาแล้วจะต้องตื่น จริงด้วยอ่ะหุยห้องเนี้ยมันปิดม่านมืดทึบไปหมด อย่างเงี้ยเด็กก็จะไม่รู้ว่ามันเช้าแล้ว เราต้องเปิดม่าน เปิดให้หมดทุกบานโอ้ยแสงแดดยามเช้า
โอ๊ยโอ๊ยแสบตาโอ๊ยโอ๊ยแสบตาปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
นัชชานัชชานัชชา
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟโอ๊ยโอ๊ยแสบตาปิดไฟปิดไฟ
เดี๋ยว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 นี่นี่ นัชชานัชชา นี่ตัวได้ผลแน่ๆเลย รู้สึกตัวละ นี่นัชชา พระอาทิตย์ส่องแล้วเร็วมารับวิตามินดี ตื่นมารับวิตามินดีกันนัชชานัชชา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตื่นมารับวิตามินดีไง เอาดิ้นทำไมล่ะนัชชานัชชา เร็วๆโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ เอาผ้ามาดีกว่าผ้ามันปิดอยู่เนี่ย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟแสบตาแสบตา
ไม่ปิดไงไม่ปิดพระอาทิตย์มันจะไปปิดมันได้ยังไงล่ะนัชชาตื่นแล้วนี่พระอาทิตย์ส่องแล้วดูสิ นัชชาดูสิ
มาดิ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ตื่นอย่าตื่นสายไปเลย เหนื่อยแล้ว วิธีต่อไปเขาบอกว่าปลุกลูกให้เร็วขึ้น สิบถึงสิบห้า นาที จะได้ไม่เร่งรีบจนเกินไป ได้ลองดูนัชชาเช้าแล้วได้เวลาตื่นแล้วค่ะนัชชา หนูยังไม่อยากตื่นหรอ อ๋องั้นให้เวลานอนต่ออีกสิบนาทีแล้วจะเรียกเรียกเราต้องตื่นเลยโอเคไหมคะโอเคนะโอเคสิบนาที สิบนาทีละนัชชา สิบนาทีแล้วค่ะนัชชานัชชา ไม่เห็นตื่นตามที่ตกลงกันไว้เลยนัชชา เออเขาบอกว่าอย่าเร่งรีบเอางี้นัชชายังไม่อยากตื่นหรอ เอ่อถ้าอย่างงั้นให้อีกห้านาทีนะแต่ว่าห้านาทีเนี้ยปลุกปุ๊บลุกปั๊บมันหมดเวลาแล้วเข้าใจไหมสัญญาหรือเปล่า สัญญาโอเคห้านาทีลุกเลยนะ โอเค อ่ะสัญญาแบบนี้ต้องลุกแน่นอนห้านาทีห้านาทีละอ่ะนัชชา ห้านาทีตามที่สัญญาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยนัชชาก็ห้านาทีตามที่สัญญาไว้แหละ ฮะ ห้า ห้านาทีขออีกห้านาทีมันไม่ได้แล้วนี่มันจะ ตำราบอกว่าอย่าเร่งรีบเหรออ่า ห้านาทีอ่ะห้านาทีสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายจริงๆโอเคไหมนะชาโอเคไหมโอเคไหมสัญญาเปล่าห้านาทีสุดท้ายเออสัญญา
One hour later.
ไม่ไหวแล้วนะต่อห้าต่อสิบสิบสิบห้าห้าสิบจนตอนนี้ชั่วโมงนึงแล้วนะชาต้องไปโรงเรียนแล้ว สิบไม่มีทางไม่สิบแล้วตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นตื่นไปโรงเรียนนะชา ไม่ปลุกเด็กมันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ไม่ไปอย่าไป สายไปเลยไปเที่ยงนู่น วิธีต่อไป รู้จักให้ลูกเนี่ยจัดเตรียมชุดนักเรียนและสิ่งของที่จะไปโรงเรียนด้วยตัวเองก่อนเข้านอนฮะตื่นมาเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเออเนี่ยเขาจะต้องไปโรงเรียนเขาจัดตารางสอนแล้วรู้สึกกระตือรือร้นที่จะไปโรงเรียนเพราะว่ามีการเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว น่าจะได้ผลนะ ได้เลยนัชชาเดี๋ยวตอนนี้นะคะก่อนนอนเราจะมาเตรียมชุดตอนเช้าไปโรงเรียนกันพรุ่งนี้เรียนอะไรนะ
เรียนพละค่ะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอังคา
อ่างั้นชุดไหนชุดไหนใช่ชุดนี้ป่ะอ่ะนัชชาหยิบเองเลยใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหยิบไปแขวนไว้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะหนูจะได้ตื่นมาใส่ดีไหม
ร ใช่ ใช่ ดี
นี่แล้วกระเป๋านักเรียนอยู่ไหนกระเป๋านักเรียน
อยู่นี่ค่ะ
อ่าไหนมาดูเตรียมเตรียมวางไว้เลยนี่หนูเตรียมด้วยตัวเองเลยพรุ่งนี้เช้าหนูจะได้มาเอากระเป๋านักเรียนหนูไปโรงเรียนดีไหมคะเอาวางไว้อย่างนี้นะนี่นี่มามาเตรียมไหนดูซิมีอะไรอีกมีอะไรอีกครบหรือยัง
ดีค่ะ ครบแล้วค่ะ
หรอแล้วพรุ่งนี้จะพร้อมโรงเรียนเลยไหม
พรุ่งนี้หนูจะพาไปโรงเรียนตื่นแต่เช้าสดใสเลยค่ะ
ได้ผลจริงๆด้วย อย่างนี้แววดีมาละอ่ะนะจ๊ะนะจ๊ะงั้นตอนนี้เราเข้านอนเลยนะพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแต่เช้าดีไหมอ่าโอเค <laughs> เยี่ยมเลย
Tomorrow.
อ่ะเช้าแล้วเช้าแล้วใครเตรียมชุดเตรียมกระเป๋าไว้จะไปโรงเรียนเอ่ยนัชชา นี่เมื่อคืนใครบอกป้านะว่าจะตื่นมาใส่ชุดที่เตรียมไว้ นะนัชชานัชชา เออหืมหลับนิ่งมากยังหายใจอยู่บนเนี่ยนัชชา เอออะไรเนี่ยหืมกลด้วยนัชชาตัวเล็กแค่นี้กลทำไมเนี่ยนัชชา นัชชา ตื่นไปโรงเรียนนี่วันนี้เรียนพละไงที่หนูบอกอะวันอังคารใส่ชุดพละหนูแขวนไว้เองนะนัชชา เฮ้ยอย่าบอกเล่นมุกแน่นิ่งอย่างเงี้ยนัชชา ใส่ชุดไงใส่ชุดกระเป๋านี่กระติกน้ำไงกระติกน้ำที่เตรียมไว้อะทุกอย่างเลยเร็ว นัชชา โอ้ยไม่ไหวแล้วนะนี่วิธีอะไรของอากูเนี่ยไม่ใช้ไม่ได้กับนัชชาสักอย่างหนึ่งใช้เสียงอบอุ่นใช้แสงธรรมชาติปลุกเร็วขึ้นแต่งตัวอะไรเนี่ยไม่ได้สักอย่างหนึ่งอย่างนัชชามันต้องแบบ อะไรดีอะนี่เลยนี่นี่นี่ ถ้าเกิดว่าลาดไปที่นอนก็เปียกสวยโลกไปซักตากอีก อะไรดีอะนี่นี่นี่ นัชชาต้องเจอแบบนี้นี่แน่ นัชชาตื่นฝนตกแล้วนัชชานัชชา
เอ้ยเอ้ย
ตื่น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 
ฝนตกแล้วเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ย
ใช่ฝนตกแล้วต้องตื่นไปอาบน้ำแล้วหัวแฉะเลยไปเร็วป้ากวางพาไปอาบเร็ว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 เนี่ยเร็ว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